สวัสดีครับ True Vision เสนอการถ่ายทอดสดฟุตบอล AFC Champions League 2021 นะครับ ชมเกมในกลุ่ม H เป็น Match Day 2 ครับ เกมนัดที่ 2 คู่แรกวันนี้ครับ เชียงรายยูไนเต็ดของไทยพบกับ แทมปิเนส โรเวอร์ส จากสิงคโปร์นะครับแข่งขันกันที่สนามบุญยอดกอสเตเดียมในเมืองทาชเคนต์ประเทศอุซเบกิสถานครับ คุณภควัฒน์ดีเจริญผมฤทธิกรการเวกทำหน้าที่บรรยายครับ เกมเริ่มแล้วครับ อามีนบอสเนีย เปิดมาฉลับก่อนนะครับ ไปเสียบอลครับไม่ดีแล้วลูกนี้ต้องเซฟเลยครับโอ้โห อภิรักษ์ตั้งแต่3นาทีเศษๆนะครับ
นะครับ แล้วก็โดนส่องทันทีครับโอ้โหนี่เข้ากรอบด้วยนะครับแต่ว่าพิรักษ์
วสันต์นั้นถลำไปแล้ว ต้องเจอกับบอสเนียอีกครั้งหนึ่งผ่านเข้ากลางมาได้อ้าวจับบอลแล้วหาจังหวะครับโคปิโตวิชยิงลูกนี้ไม่ดีครับโอ้โห เกมรับของเชียงรายยังดูหลวมๆนะครับ
ที่สอดขึ้นมานะครับจากที่โควิดวิชไหลคืนกลับมาให้ครับ
คุ้นเคยกับนักเตะไทยดีครับ เปิดเข้ามาใหม่แล้วชนโอ้โหลูกนี้ถากเสานะครับ ยังไม่ออกด้วย
อีกทีครับจังหวะที่เปิดแล้วบอล มันอาจจะผิดเหลี่ยมหน่อยๆแต่ว่าเกือบจะเสียบเสาไกลเลยครับโอ้โมเมดจัสเซอร์
เกือบ 60% แล้วนี่ครับลากบอลเข้ามาอีกแล้วแล้วก็ได้ยิงครับ ข้ามคาน โอ้โหมาจนถึงระยะหวังผลตลอดคราวนี้เป็น ก็มีผู้เล่นเก่าๆครับ ที่ใหญ่อยู่ที่อ้าวลูกนี้โอ้โหบอลมาถึงเท้าแล้วครับ ว่าแต่ว่าอัครวินสวัสดีครับ
ศิวกรเตียตระกูลนะครับโอ้โหเนี่ยครับบอลจังหวะที่
วิวัฒน์เปิดไปข้างหน้า มีเวลาด้วยนะครับฟิลิเป้อโมริม ยิงเองครับโอ้โหติดเซฟ ซัดเข้ากรอบไปแล้วครับ แถว2พิธิวัฒน์สวยครับให้มาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับยิงผ่านหน้าประตูนะครับ โอ้โหโอกาส2ครั้งของฟิลิเป้
ได้ประตูขึ้นนำนี่เป็นโอกาสก่อนหน้าของฟิลิเป้ครับ แต่งเข้าในแล้วก็ยิงแต่ว่าไม่ห่างตัว เสียสวานครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งคราวนี้เป็นเท้าซ้ายนะ
แล้วก็เป็นเสียงนกหวีดยาวนะครับเกม 45 นาทีแรกที่บุญยอดกอสเตเดียมครับเชียงรายยูไนเต็ดกับแทมปิเนสโรเวอร์สยังเสมอกันอยู่0-0นะครับเกมก็ยังดูใกล้เคียงครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับแล้วกลับมาชมการถ่ายทอดสดในครึ่งหลังต่อครับ ไม่แน่ใจว่ามีอาการเจ็บหรือเปล่าเพราะว่าครึ่งแรกก็ บาดเยอะนะครับดูจังหวะนี้ก่อนเลยครับลงไป ซานลูนี่เข้า เอกนิษฐ์ปัญญา
โอ้โหลงมานี่ดูสภาพความฟิตก็เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเอกนิษฐ์นี่ยิงผ่านแบ็คขวาอย่าง
ได้บุกอีกแล้วครับ โคปิโตวิชยิงไกลครับมาแต่ว่า ล้มตัวรับ อยู่ครับอภิรักษ์
ถือว่าช้าครับจังหวะที่ได้จบก่อนหน้านะครับ ยิงแต่ว่าระยะ
โชว์ให้ลูกนี้เอาสกัดพลาดครับเอกนิษฐ์มีโอกาสหาช่องแล้วยิงลูกนี้ชนเสาครับโอ้ซ้ำไม่ได้ครับข้ามคานโอ้โหโอกาสทองครับลูกซ้ำของโชติพัฒน์
โอ้สองตัวสำรองเลยครับที่มีโอกาสลูกนี้นิดของเอกนิษฐ์ปัญญาดูทีครับ โอฮาน่านั้นผิดพลาดแล้วหลุดมาตัดเข้าในครับก่อนจะสับด้วยขวาลูกนี้เสาแรกครับ โอ้บอลผ่านมือ
เมเมโดวิชเตะจุดพลุขึ้นมาเลยครับ อิฟานาจีฟครับที่เพิ่งลงไปออกส้นคืน เอาติดบล็อกอีกต่างหาก แล้วยิงลูกนี้ชนเสาครับโอ้โหไม่ได้แล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่านนะครับ โอ้ยังรอดไปได้ครับเชียงราย แล้วซัดไกลก็ไปติดบริเนอร์อีก เกือบไปครับ
โอ้ครึ่งหลังนี่มีฝั่งละเสาเลยครับชนเสาคราวนี้ครับเป็นตัวสำรองครับโมฮัมหมัดอิโรฟานนะ โอ้โห จ่อๆด้วยครับอิโรฟานแต่ว่ายิงลูกนี้นี่ โอ้โหแม่นเสาครับ
เรียนซานิซาวครับแต่ว่ายังเป็นบอลของเชียงรายอยู่ เอกนิษฐ์ปัญญา พิธีวัฒน์ยิงลูกนี้ก็แค่เฉียดเสานะครับไม่ตรงกรอบ
โอ้โหน้ำหนักเท้านี่ ได้ลุ้นทีเดียวครับดีครับ กด กะให้เข้าเสาแรกนะครับ เสาขวามือนี่ก็อาจจะมีเช็คอยู่แล้วด้วยนะครับ เสียสวานบอลนั้นกินไซก้อยนิดนึงครับ
ยิงก่อนครับบิล ไหลลูกนี้ สมคิดหักเข้ามาแล้วยิงลูกนี้เป็นประตูขึ้นนำครับเชียงรายโอ้โหมาทำได้ครับ ศิวกรเตียตระกูลนะครับยิงให้เชียงรายยูไนเต็ดออกนำแล้วครับ1-0
ทีครับ ขึ้นเกมมาที่บิลนะบิลรอจังหวะแล้วเปิดต่อให้กับสมคิดนะปาดเรียดเข้ามาเนี่ยครับโฉบมาถึงก่อนนิดนึงครับ โอ้โห เนี่ยพอถึงบอลก่อนเกมรับ ที่เตะสกัดไม่ดีด้วยนะครับกลายว่าได้จิ้มผ่านเข้าไประยะเผาขนแบบนั้นนี่ก็ไม่พลาดครับ โอ้นี่ดีดด้วยข้างเท้าด้านนอกด้วยนะครับศิวกรเอาละครับเชียงราย นำในช่วงท้ายเกมครับ
ฟานนาจีบ คอสบูนาวาสนะครับ เมเมโดวิชล็อกหนีแล้วยิงลูกนี้ ข้ามคานครับโอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะครับ ใช่ส่งเอกนิตส่งตัวด้านข้างอย่างสมคิดอย่างโชติพัฒน์ลงมาแล้วก็ศิวกรครับที่มาทำประตูชัยเกมจบแล้วนะครับ เชียงรายยูไนเต็ดเฉือนชนะแทมปิเนสโรเวอร์สไปได้ครับ1-0